สวัสดีจ้า พี่รันเอง ลุ้นคมชัดลึกอวอร์ดอยู่ มันก็ใหญ่โตมโหฬารดีนะ งานคมชัดลึกอวอร์ดอะ ใช่ไหม พี่รันเห็นแล้วก็มันก็ใหญ่ มันก็จัดอลังการงานสร้างอะ แต่คนดูไม่เยอะ คนดูประมาณ10,000 12,000 14,000แต่ส่วนมากจะ เว็บ พนันน่ะที่เข้าไปอ่ะ ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะใช่ไหม พี่รันก็เข้าไปนะเมื่อกี้ก็เข้าไปทำงานไปด้วย เข้าไปเชียร์ลูกสาวด้วยว่า อุ๋งอิงยืนหนึ่งลูกสาวต้องได้ศูนย์หน้าสาวน้อยต้องได้ คือมันมีหลายแผนกอ่ะ หลายสาขาที่เข้าไปชิงอ่ะ มันมีหลายสาขาที่เข้าไปชิงอ่ะใช่ไหม ดอกไม้สวยเปล่า มันมีหลายสาขาที่เข้าไปชิง นี่สวยมากเลยเนี่ย ดอกไม้สวยมากเลย มันมีหลายสาขาที่เข้าไปชิง คมชัดลึกอวอร์ดอ่ะมันมีทั้งดารามันมีภาพยนตร์ มีภาพยนตร์แล้วก็มีดีเจ มันมีหลายสาขาไง พี่รันก็ทำงานเนี่ยลุ้นไปด้วยเนี่ย ขอให้ลูกสาวได้รางวัล อะไรก็ได้รางวัลอะไรก็ได้ที่ให้ลูกสาวติดอ่ะติดในรางวัลอ่ะหนึ่งในรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้เพราะปีที่แล้วลูกสาวเราได้ที่หนึ่ง ได้2รางวัลซ้อนแล้วใช่ไหมล่ะ เอาใจลุ้นน่ะเอาใจลุ้นแล้วเอาใจเชียร์น่ะ เอาใจลุ้นแล้วก็เอาใจเชียร์ลูกสาว นี่พี่รันน่ะเลิกงานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดดูคมชัดลึกอวอร์ด แล้วพรุ่งนี้ถ้าลูกสาวเราได้นะจะเฮลั่นเลยแหละโอ้โห ยังไงเราก็ลุ้นน่ะใช่ไหม นี่ประมาณเที่ยงคืน แล้วก็รอลุ้นล่ะรอลุ้นรอเชียร์ลูกสาวอ่ะ รู้สึกว่าที่เข้าไปคอมเมนต์น่ะ FC ที่เข้าไปคอมเมนต์ไม่เยอะเลยไม่มีนะและ FC ลูกสาวก็ไม่มี ใครเข้าไปเม้นต์น่ะไม่มีใครเข้าไปเม้นต์อ่ะ ก็มีพี่รันเข้าไปเห็นก็มีเห็นชื่ออุ๋งอิงก็ปราบปรายนะ แล้วก็มีชื่อยูริก็บอกยูริยูริแล้วก็อะไรอ่ะ นัดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อะไรอันก็มีไม่กี่บรรทัดอ่ะ จริงๆ คือคนเข้าไปดูเนี่ยแต่ไอ้นอกนั้นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเป็นเกมพนันน่ะที่เข้าไปดูไลฟ์สดอ่ะ คมชัดลึกอ่ะนะ ใครมีความเห็นเหมือนพี่รันไหม ถ้าใครมีความคิดเห็นตรงกันก็พรุ่งนี้ก็พิมพ์ ดูคลิปแล้วก็พิมพ์ใต้คลิปให้แม่รันด้วยนะ ตอนนี้ก็นั่งลุ้นดูอยู่เนี่ย แต่มันนานมาก เลยไม่รู้ว่าลูกสาวเรามันจะประกาศผลลูกสาวเราเมื่อไหร่หรือประกาศไปแล้ว หรือประกาศไปแล้วก็ยังไม่รู้นะเพราะแม่รันเพิ่งเข้ามาดูเนี่ย เพิ่งเข้าดู แม่รันก็เพิ่งเข้าดูอ่ะ หรือว่าประกาศผลไปแล้ว ตอน6:30หรือว่ายังไม่ประกาศผล ใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมน้องโจทำไมไม่เข้าไปได้ทำไมน้องโจไม่ได้เข้าไปร่วมงานน่ะ พี่รันก็งงทำไมน้องโจไม่ได้เข้าไปร่วมงานอย่างไรถ้าได้เข้าไปร่วมงานมันก็ได้โปรโมทหนังไคอ้อไง ก็ขนาดหนังไอ้แม่นาคอะไรอ่ะแม่นาคพระโขนงอะไรอ่ะอะไรวะ ของไอ้หม่ของหม่ำจกมกอ่ะ ใช่ไหม ติดไฟแดง ของหม่ำจกมกยังเข้าชิงเลยเข้าชิง ก็ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะพี่รันว่า รอลุ้นรอดันรอเชียร์ คมชัดลึกอวอร์ดกว่าจะประกาศผลแม่งจะหายใจคว่ำ เชียร์ลูกสาวเราอย่างน้อยลูกสาวต้องได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดคือยังจะต้องได้รางวัล อะไรรางวัลหนึ่งอ่ะ โอ้ ลุ้นกันตอนนี้ก็ลุ้นกัน ขี้หดตดหายล่ะ โอ้ท้องฟ้าสว่างเลยนะเนี่ยวันนี้ท้องฟ้าสว่าง สว่างโลดเลย ต้นไม้เป็นพุ่ม พุ่มสวยมากเลย เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มเลยมองแล้วมันสบายหูสบายตานะพี่รันว่านะ สบายหูสบายตา นี่ ไอ้ที่จอดรถ แล้วที่ parking เขาเรียก parking นะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก parking ชั่วโมงละ330 เยน20ไม่ใช่ชั่วโมง20 นาที20 นาทีน่ะเห็นไหม20 นาที330 เยน สุดยอดมาก รอลุ้น ใจเต้นตุ้มตุ้มตอมตอมตุ้มตอมพี่รันว่า ยังไงนะยังไงลูกสาวก็ยังไงลูกสาว ได้อะยังไงอุ๋งอิงต้องได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งอะ รางวัลทรงเกียรติอะ แต่เห็นคนแล้วกระหลงกระเหลงอะคนไม่เต็มเลย คนนิดเดียว ไปเห็นแล้วล่ะ อันนี้พี่รันก็กำลังเดินกลับบ้านตอนนี้เลิกงานแล้วกำลังเดินกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปดู ไอ้คมชัดลึกอะ ถ้าลูกสาวได้นะมันจะเฮลั่นเลย ไม่รู้ประกาศไปหรือยังอะ หรือว่ายังไม่ได้ประกาศก็ไม่รู้มันจะประกาศตอนกี่ทุ่มวะ อันนี้มันล่อเข้าไป4 ทุ่มแล้วนะ มันยังไลฟ์สดอยู่เลยอะ โอ้ มันยังไลฟ์สดอยู่เลยนะ ใช่ไหมล่ะ โห ขอให้ลูกสาวได้รางวัลคมชัดลึกนะคะ สาขาใดสาขาหนึ่ง สาขาใดสาขาหนึ่งสาขาที่เรา มันจะได้มีกำลังใจไง FC ก็จะได้มีกำลังใจ ลูกสาวก็จะได้มีกำลังใจ แต่ถึงยังไงเราก็ให้กำลังใจลูกสาวแล้วเนาะ ก็ยังยืนหนึ่งลูกสาว รักลูกสาวก็ยังให้กำลังใจลูกสาวตลอดไปได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ก็ลุ้นอะรอลุ้นรอดันรอเชียร์น่ะ วันนี้อะ ถ้าลูกสาวได้ก็จะเฮลั่นเลยแหละ เฮ้ยแต่ทำไมมันขมุกขมัวแบบเนี้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ เดี๋ยวไงเราเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ต้นไม้สวยมากเลย นะคะพรุ่งนี้เจอกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะรอลุ้นรอดันรอเชียร์คมชัดลึกอวอร์ดนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากจ้าเจอกันพรุ่งนี้นะคะ